วันสุดท้ายของพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา ภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา มีเหล่าเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงมาร่วมงานมากมาย และที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากก็คือหนุ่มโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีไว้อาลัยแตงโมในวันสุดท้ายด้วยเช่นกัน โดยมีสีหน้าที่เศร้าโศกเสียใจ ขณะเดียวกันเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมได้นั่งอยู่กับเพื่อนที่ด้านหลัง จากนั้นเมื่อช่วงใกล้เสร็จพิธี เบิร์ดก็ได้ลุกขึ้นไปและไปกอดคอทักทายโตโน่ ซึ่งทั้งสองทักทายและกอดคอกันในระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่โตโน่จะตบไหล่เพื่อให้กำลังใจเบิร์ด ก่อนที่เบิร์ดจะไหว้ขอบคุณและเดินออกไปจากงาน ในช่วงสุดท้ายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีโตโน่ ภาคิน อดีตแฟนเก่าแตงโมถึงกับก้มหน้าร้องไห้ โดยมีปุ๊อัญชลีเข้าไปปลอบใจ ก่อนที่โตโน่จะเดินทางกลับโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆ โดยชาวเน็ตก็ได้เอาคำพูดที่โตโน่ได้พูดถึงความรักระหว่างเจ้าตัวและแตงโม โดยประโยคนั้นระบุว่าถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ผมก็จะรัก ทำเอาชาวเน็ตซึ้งและดีใจที่แตงโมได้เจอคนดีๆในชีวิตของเธอ ก่อนที่จะเสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้า